ราชสีห์น้องของบางสะแก้วแต่ว่าเจ้าของเรือนั้นอยู่หาดใหญ่เออสาวสวย
ไปเลยครับ
เขาเป็นผู้รับเหมานะหาดใหญ่เนี่ยอะไรอร่อยฮะ หอยไก่ทอดหาดใหญ่
ครับล็อกครับล็อกครับ
ตลาดพิจิตรหาดใหญ่ก็ไม่ไป
สองลำนะครับของเรือหลวงพ่อ
เออทอดหาดใหญ่ หน้าตลาดพิจิตรนะ เอาละครับดูความหมายคู่นี้ระหว่างเรือที่
ให้สัญญาณ
อยู่ในร่องน้ำแดงนั้นระฆังแตกอภิชาติฟาร์มกทม
ปล่อยตัว
ลูกพระพรหมลูกศิษย์พระเจ้าคุณชำนาญ
มันเรือก็จะไหลตามน้ำไปนิดนึง
พระที่มีคาถารามัน
ก็ต้องกลับไปที่จุดสตาร์ท
เกจิอาจารย์ ที่อยู่วัดบางกูดีทองพระพรหมองค์ใหญ่แล้วปัจจุบันหลวงพ่ออยู่ที่วัด
ให้ไม่เกิน ออกตัวแล้วฮะ ผมไม่ทราบว่า
ความพยายามยังไม่ยอมไม่ยอมแล้วพร้อมสองเจอ
เรือชื่ออะไรนะ
ครับคู่ต่อไปนะครับ ลงน้ำแดงครับสิงห์โพสังโฆ ลงน้ำเงินครับ
จุดนี้หนึ่งร้อยเมตรอ่า
ตะโขเอก
หนีรอปลอดภัยหรือไม่เพราะว่าแม่น้ำสาวน้อยที่บนไทยหัวไปไหนบ้านจะแพ้ถ้าแพ้หัวไปไหนบ้านก็จะพอแพ้ขาที่ไม่ใช่ขาทางครับลงน้ำแดงลงน้ำแดงแล้วครับแปดสี่อภิชาติฝา
ทางนี้ก็ ไปทางโน้นแล้วถึงสามร้อยเมตรแล้ว กำลังจะรอดสะพาน ค่ายบริจันทร์ ไปที่สี่ร้อยเมตรแล้วก็ห้าร้อยเมตรตรง ตลาดวัดกลางท่าข้ามเอ้ยตรงวัดกลางท่าข้าม
สีไม่ยังไม่ยอมไม่พอให้แพ้พยายามไม่หมดไล่จี้
ห้าร้อยเมตรตรงนั้น
ไล่ขยี้ไล่ขยี้ไล่ขยี้ทันหรือไม่ทัน รู้ว่าทันหรือไม่ทันไปด้วยสาวน้อยที่ทุกคนเริ่มไปหมดไปมีไล่ขยี้ไล่กอดคอมาไล่กอดคอมาดูที่จะกอดได้ไม่ได้ในเบอร์ละครั้งแปดละครั้งแปดเริ่มจะทิ้งดีเริ่มจะทิ้งดีแต่จะมีรอดต่อไทยไปในเมื่อสาวน้อยจี้สาวน้อยจี้มาแล้ว เอาละละครั้งแปดสาวน้อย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 ครั้งแปด
โอ้โหสูสีมาก
เอาเข้าแล้วลิเกมาโอ้ไม่สาวแข่งมือ ลิเกครับลิเก อย่างนี้ผลการตัดสินออกขอเสียงปรบมือ ใจเลยลิเกมาครับลิเกมาครับ ยังมันยังเห็นใจไม่ชัด